1ติดรับ2ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาไปก่อนครับโอ้โห จะขึ้นมาวางโซนครับ โดยอาจารย์กุ้งลพบุรีครับ อาจารย์กุ้งลพบุรีลูกนี้เข้าวงมาครับจะขึ้นวางโซนอยู่ตรงไหนครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับ แล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไม่ได้สวยครับใบแรกครับ ลูกนี้อ้ำอ่างทองเข้าวงมาครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบครับ โอ้โหแต่มันออกทั้ง2ใบครับลูกนี้ครับอาจารย์ฟูเลยจะต้องขึ้นมาคุมโซนใหม่อีก1ลูกครับ ลูกนี้อาจารย์ฟู ปล่อยฮาร์ปไหลๆมาแบบนี้แล้วขึ้นมาคุมโซนได้สวยครับใบนี้ครับ ทางด้านของซอเมฆทีมที่6ไม่รอช้าครับส่งทางด้านของP1สระบุรีเข้าวงมาครับ ตีโดนรับ1ติดรับ2ครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วตีติดหรือเปล่าครับออกทั้งคู่ครับอาจารย์กุ้งจะเป็นฝ่ายขึ้นลูกก่อนครับ อาจารย์กุ้งลพบุรีครับลูกนี้ครับ ปล่อยเดินมานิ่มๆครับลูกนี้แล้วขึ้นมาคุมโซนได้สวยครับใบนี้ครับ มหาธาตุทีมที่6ไม่รอช้าส่งทางด้านของเสี่ยอ้ำอ่างทองเข้าวงไปตีครับ ตีโดนรับ1ติดรับ2ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาไปก่อนครับโอ้โห ดูครับ เสี่ยอ้ำอ่างทองลูกนี้ยกขึ้นมาใส่คาครับ เอาครับทางด้านของซ้อเม่ครับจะส่งอาจารย์กุ้งครับมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับ ลูกนี้อาจารย์กุ้งจะวางโซนตรงไหนครับปล่อยฮาร์ปมานิ่มๆแล้วลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับ มหาธาตุครับสวนอย่างเดียวครับส่งอ้ำอ่างทองเข้าวงมาอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ครับ โดนรับ1ติดรับ2ใส่คาไปอีกหนึ่งลูกครับเก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับ โอ้โหดูครับ อ้ำอ่างทองยกขึ้นมาใบนี้ครับติดเก็บ2แต้มในสนามไปครับ โอ้ทางด้านของ พินหนึ่งสระบุรีครับ เอายังไงครับ หนึ่งเข้าวงมาใบนี้ครับ ปล่อยหาบมาใบนี้แล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับ มหาธาตุส่งอาจารย์ฟูยกขึ้นมาตีผิดครับใบนี้ครับโอ้โห แล้วจะซ้ำอีก1ใบครับยกขึ้นมาอีก1ลูกตีโดนครับเก็บ3แต้มในสนามไปได้ครับ ผิดไปใบหนึ่งครับทุกคน ลูกในมือเนี่ยทางด้านของซ้อเมฆทีมที่6อยู่กับพี่หนึ่งอีก1ใบครับ ลูกในทางด้านพี่หนึ่งสระบุรีครับ เอาวงมาครับจะขึ้นเก็บแต้ม ยกขึ้นมาใบนี้ครับ น่าจะ1แล้วครับ ได้1คะแนนครับสกอร์เริ่มเป็น4-2ครับ